น้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ น้ำท่วมที่หมู่บ้านนะ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นไม่ถูก
ยังไม่มีคนดู
สวัสดีฮะไม่เป็นไรสวัสดีครับผมอยู่กับ
เดี๋ยว
enjoy jeffy นะผมกับรายการไลฟ์สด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 ครับผมและ no effect เลยตั้ง effect เองครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านตรงข้ามสวนน้ำผมพอดีเรามาช่วย บ้านหัวหน้าขนของกระทันหันตอนแรกมาเนี่ยน้ำไม่มีนะครับผม พอได้ข่าวว่าท่อแตกหรืออะไรแตกทุกอย่างน้ำเข้าครับตอนนี้บ้านหัวหน้าผมเป็นน้ำตกไปแล้วครับนี่ คือในเวลาเพียงแค่ประมาณเกือบแค่10 นาทีครับผมที่บอกว่าท่อแตกน้ำมาเลยนะครับ โอ้ยเป็นทะเลไปแล้วเป็นทะเลไปแล้วครับ แค่แป๊บเดียวขนของคือของขนแทบคือขนไม่หมดด้วยนะใช่ไหม ขนไม่หมดด้วยนะเป็นทะเลไปแล้วครับ โอ้ยลองมาดูข้างในใหม่ดิ น้ำมาจากทางข้างหลังที่มาจากตรงย่านซึ่งชัยโยใช่ไหม นะครับผมน้ำไหลมาเนี่ยดูครับกระแสไหลมาแรงมากโอ้โหเรารีบไปกันดีกว่า ขนของไปแล้วพี่หนึ่งขนอะไรบ้างครับ
พี่ไม่มีอะไรจะกด
มีของขนบ้างมาพี่
คือไม่รู้จะขนไปไว้ไหน
สารกลางก่อนไหม
ไม่คนไว้หน้าบ้านดีกว่ามั้งโต๊ะน่ะโต๊ะตั้งหน้าบ้านแล้วก็เดินน่าจะรอดกว่า เพราะตรงนู้นยังสูงกว่า
พี่หนึ่งมีอะไรต้องขนดีกว่า
ไม่รู้อ่ะ
ไม่พ้นหรอกยังไงไม่พ้นไม่พ้น
ไม่พ้นเหรอ
เพราะว่าพี่หนึ่งมันดูสูง
อืม
พี่หนึ่งดูสูงกว่า
หลังนี้ยังไม่ท่วมนะครับ ยังไม่มีน้ำนะแต่ตอนนี้คือน้ำล้อมรอบบ้าน
มีเล็กก็ทางในอะพี่ทางโค้งทางแก๊สเลยออกมาไม่ได้
น้ำล้อมรอบบ้านเลยครับผมโอ้โหขนของกันและน้ำเข้าแบบจังหวะขะตาเลยครับโคตรมัง อันนี้บ้านหัวหน้านะผมตรงข้ามสวนน้ำนะครับดูรถผมสิน้ำจะถึงตัวเครื่องรถผมแล้วอ่ะโอ้โห นี่ครับข้างหน้าเป็นทะเลไปแล้วครับผม ทะเลเลยครับ ดูสิครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดการไลฟ์สดเพื่อที่จะเอารถออกแล้วก็กลับที่ทำงานก่อนนะผม นี่ครับ เต็มหมู่บ้านให้ตายเถอะ
<laughs>